กราบสวัสดีกันด้วยนะฮะจำคลิปก่อนหน้านี้ไปได้นะที่เราทำเรื่องการสอนบิดลูกบิดนะฮะ ก็ ผมจะมาเล่นข้ามลูกบิดไปหกคูณหกเลยนะฮะ ตามจริงก็ต้องเล่นประมาณสี่คูณสี่ ห้าคูณห้า อะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ เราจะมาเล่นอัน อันข้ามไปก่อนนะ ถ้าเล่นได้ถือว่าแบบก็เล่นอันนั้นได้นะฮะทำมากันเลย นี่นะครับทุกคนผมก็สามารถเล่นได้แล้วนะฮะ ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นลูกบิดอะไรในพวกนี้นะฮะ คอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะฮะ แต่ว่าอย่าเป็นพวกรูปร่างสี่เหลี่ยมต้องเป็นเอาพวกสี่เหลี่ยม พวกผมจะให้ดู พวกนี้เท่านั้นฮะ เดี๋ยวผมขอ อันนี้ก่อน
อืม กินอะไรกันมึง
แปลงนะ ที่ต้องเอาได้แค่ประมาณเท่านี้
กินมาม่ายัง
นี่นะฮะ
ไอ้เหี้ย
ที่ผมเล่นได้น่าจะตอนนั้น เท่านี้ นะฮะ ก็ใครอยากให้ผมเล่นอะไรคอมเมนต์มา